วันนี้นะครับ เฮาจะได้นำสรีระร่างกายของหลวงปู่ขึ้นมาไว้บนปราสาทนกหัสดีลิงค์วันนี้นะครับ ตะกี้เฮาก็ได้นำสรีระร่างกายของหลวงปู่ออกมาจากวิหารหลวงนะครับ ขึ้นมาไว้บนปราสาทนกหัสดีลิงค์ ผมบ่ได้ถ่ายหื้อ ก็ขอกราบประทานอภัยนะครับ และข้างหลังนี่ก็ปกติ พิธีศพแบบล้านนานะครับ เปิ้นจะเอาสรีระร่างกายนะครับ ไว้ข้างบนนี่นะครับ บนปราสาทนั้น เปิ้นจะบ่ไว้นะครับ เปิ้นจะไว้ข้างใต้นี่นะครับ เพราะว่าเวลาเปิ้นส่งสการหรือการเผา สรีระร่างกายจะตกลงมา มันบ่ดีนะครับ ก็คือจะเป็นการเผานะครับ แล้วผมก็จะตัดไปตอนกลางคืนเลยนะครับ ขอปรับก่อนครับ นี่นะครับ มันจะได้เริ่มการเผาแล้วครับ ตอนนี้นะครับ มันก็มีตัวหนึ่งนะครับ แป๋งไว้ละ นู่น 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 ปูน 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 จะได้เริ่มเผาสรีระร่างกายนะครับ ไปเจอมาลูกนี้นะครับ บอกไฟบ่มีนะครับ วันนี้นะครับ ศรัทธาญาติธรรมตังหลายนะครับ ไฟนี้ได้โหมปราสาทนกหัสดีลิงค์ของครูบาเฮาแล้วเด้อ ไฟไหม้หาง ไฟไหม้หาง ครับ ตรงนี้ก็รถดับเพลิงนะครับ นี่เผาไปเลยครับ มันเกินแล้วครับ ศรัทธาญาติธรรมเด้อ ฉีดก้นนกเด้อ ฉีดก้นนก ฉีดไปเลย เออ ดับเพลิงก่อนครับ ป้องกันการลุกลาม เอาละเด้อ ปราสาทได้ไหม้แล้วเด้อ ปราสาทครูบาไปแล้วนะ หัวนก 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 หัวนกมาแล้วเด้อ หัวนก หดหัวนกหน่อย หดหัวนก หัวนก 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 หดแล้ว ครับ บัดนี้ หัวนกเฮาก็ได้ไหม้ไปเรียบร้อยนะครับ ไหม้ไปเลย สิทำอะไรน้อย สิทำอะไรน้อย เดี๋ยวก่อน ขอดับเพลิงหน่อยนะครับ นี่นะครับ ดีลิง เอาเด้อ ไฟได้ไหม้สรีระร่างกายของหลวงปู่แล้วนะ เอาสาธุด้วยกั๋นเด้อ สามเตื้อ สาธุ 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 ไฟก็ได้ไหม้สรีระร่างกายและปราสาทนกหัสดีลิงค์ของหลวงปู่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือก๋านส่งสการนะครับ ต่อไปฝ้าเพดานเฮาก็จะได้เผานะครับ ปกติเปิ้นบ่เผา แต่ของเฮาเป๋นเกม เฮาต้องเผา เดี๋ยวแมงมุมได้ทุบออกครับ ก็ปล่อยหื้อไฟลามขึ้นมาตางบนก็ได้นะครับ แต่เกียจรอครับ นี่นะครับ โอ้ ศรัทธา ฝ้าเพดานไปแล้วนะ อยู่ไม้นี่เฮาก็เผาด้วยนะครับ ไฟก็เลยเริ่มไหม้ กั๋วอันตรายอย่างเดียวครับ บ้านหลังตี้ผมสร้าง กั๋วมันจะไปตวย เหลืออีกสองเสา เสาตัวสุดท้าย ครับ คลิปอาจจะยาวไปหน่อยนะครับ ขอกราบประทานอภัยโดยที่บ่ดีหยังก็ติเตือนกั๋นได้นะครับ คอมเมนต์ลงกั๋นได้นะครับ คลิปไหนก็ดี คลิปไหนก็ได้ครับ ผมจะไล่ดูคอมเมนต์ก่อนนะครับ ใผอยากจะหื้อผมสร้างปราสาทหยังแหม ชีวิตจริงผมก็แป๋งนกหัสดีลิงค์อยู่ครับ อาจจะบ่งามก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงครับ วันนี้เฮาจะมาคุยกั๋นเรื่องนกหัสดีลิงค์นะครับ ผมก่ำลังแป๋งนกหัสดีลิงค์อยู่ แล้วก็อาจจะจัดเป๋นปะรำพิธีใหญ่เลยนะครับ เพื่อส่งสการนะครับ ผมอาจจะได้ถ่ายคลิปลงนะครับ แต่ตอนเย็น ตอนเจ๊านี่เดี๋ยวผมก็ต้องไปทำงานแล้ว คลิปวิดีโออาจจะได้ลงตอนเย็นนะครับ อาจจะได้ลงตอนกลางวันนะครับ นี่จะไปทำงานตี้เกาะคาอยู่ครับ บางคนอาจจะบ่ฮู้ว่าผมอยู่ไหน ผมอยู่ลำปางนะครับ อำเภอสบปะนะครับ ตำบล บ่บอกดีกว่า เดี๋ยวบอกทีหลัง นั่นนี่ ใผติดผ่อผมละ อยู่ใก้บ้านผม หรืออยู่แถวอำเภอสบปราบ หรือตำบลแม่กัวะ ก็มาเยี่ยมผมได้ ผมก็อยู่ตำบลแม่กัวะเหมือนกั๋นนะครับ ว่าตำบลแม่กัวะ บ้านแม่ทานนะครับ นี่นะครับ แล้วฮะ ผมจะปาไปดูเมรุครับ ป่าช้าครับ สุสานป่าช้าของเฮานะครับ ตี้ผมได้สร้างขึ้นมา แล้วผมก็บ่ได้ถ่ายคลิปลง อาจจะแป๋งเป๋นคลิปตี้ลงรายละเอียดเลยนะครับ นี่ก็เป๋นป่าช้าเลยนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะขอจบเพียงเท่านี้ หรือจะไปดูนกหัสดีลิงค์ ก็ขอพักไว้นี่ก่อนครับ นี่คือภาพหลังการเผานะครับ ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปบ่ดีอะหยังหรือเสียงบ่ดีนะครับ ผมอาจจะเป๋นหวัดนะครับ